สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ในช่องของน้องฝนเสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้นะคะน้องฝนมีรถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ นี่เลยด้านหน้าน้องฝนตรงนี้เลยนะคะ New Fortuner นะคะ 2.4G ปี 2020 คันนี้ราคา 909,000 บาทเท่านั้นนะคะ พี่ขา 909,000 บาทเท่านั้น สภาพตัวรถสวยรถเดิมโรงงานรถเดิมป้ายแดงแท้แน่นอนมือเดียวแน่นอนจ้ะพี่ขา เดี๋ยวตามน้องฝนมาชมสภาพตัวรถกันดีกว่านะคะ นี่ยางใหม่ยกชุดเลยนะคะล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะ สภาพตัวรถนะคะพี่ๆขาเป็นสีขาวมุกนะคะ สีเดิมโรงงาน สีเดิมป้ายแดงแท้แน่นอนค่ะพี่ๆขาประตูมือจับเป็นโครเมียมนะคะ นี่เลยสภาพเดี๋ยวฝนพาดูรอบคันกันก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูภายในนะคะ ให้ดูรอบคันนะคะ นี่ค่ะ นี่ สวยมากนะคะพี่ๆขาใครที่หาอยู่นะคะสำหรับ Toyota Fortuner นะคะ รถครอบครัว7ที่นั่งนะคะ พี่ๆลองเปิดใจนะคะ มาออกรถกับน้องฝนพี่ได้รถสวยเอาไปใช้งานอย่างแน่นอน ได้รถสวยเอาไปขับอย่างแน่นอนนะคะ ลองเปิดใจสักนิดนึงนะคะพี่ๆขาเดี๋ยวน้องฝนพามาดูนะคะ ภายในรถนะ แป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ภายใน อุ้ย ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเบาะนะคะ เบาะดำนะคะ เบาะหนังด้วยนะคะ เบาะไม่มีรอยนะคะ สภาพสวยเดิมโรงงานสวยเดิมป้ายแดงนะคะ นี่เลยนะคะพี่ๆค่ะสวยเดิมโรงงานสวยเดิมป้ายแดง เบาะไม่มีขาดไม่มีย่นนะคะ เบาะแบบปรับไฟฟ้าได้8ทิศทางนะคะ พี่ขาปรับไฟฟ้าได้8ทิศทางนะคะ นี่เป็นปุ่มพุชสตาร์ทนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ นี่เลยนะคะ สภาพสวยมากๆค่ะพี่ นี่ เครื่องเสียงวิทยุใช้งานได้ปกตินะคะแอร์อะไรก็ใช้งานได้ปกตินะคะพี่ๆค่ะ นี่ มีที่เสียบ USB power outlet นะคะ ได้นะคะได้หมดเลยนะคะ สภาพสวยมากคันนี้ปี 2020 นะคะ สภาพสวยเดิมโรงงานสวยเดิมป้ายแดงนะคะพี่ๆขานี่เกียร์ออโต้ตรงนี้ก็จะเป็นลายไม้ วางแก้วน้ำใส่แก้วน้ำอะไรได้หมดเลยนะคะ พี่ๆขาใช้งานได้ปกติเลยนะคะ มีปุ่ม Eco Mode Power Mode นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่กันถนนลื่นนะคะ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ นี่ มีที่กล่องใส่ของใส่อะไรให้ครบนะคะ เบาะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่นนะจ๊ะ เบาะสภาพสวยนะคะ สภาพ ตรงนี้ก็เปิดใช้งานได้ปกติสภาพปกติเลย นี่ค่ะ สภาพปกตินะคะพี่ๆ ใครที่แบบว่ากำลังหาอยู่นะคะ อยากได้รถครอบครัวนะคะ มาออกรถกับน้องฝนพี่ได้รถครอบครัวเอาไปใช้งาน ได้รถครอบครัวเอาไปขับนะคะ คันนี้นะคะ นี่ได้กุญแจ ได้กุญแจ2ดอกนะคะ นี่ค่ะ นี่เลย ให้ดู แค่เหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทตึ้ง นี่ ก็ นี่เลย นี่เลย พี่ๆสวยไหมเอ่ย Paddle Shift อะไรก็มีให้ครบนะคะ มี Paddle Shift ให้ด้วยนะคะ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ Fortuner นะคะ เป็นรถครอบครัวนะคะ พี่ขาที่สมรรถนะก็คือแรงนะคะ แล้วก็รถสภาพสวยนะคะ พี่ๆขาใครที่หาอยู่นะคะสำหรับรถครอบครัวนะคะ สภาพสวยเกรด A นะคะ ต้องมาซื้อกับเสรีไทยนะคะ ต้องมาออกรถกับน้องฝน พี่ได้รถสวยๆเอาไปขับได้รถสวยๆเอาไปใช้งานนะคะ นี่เลยนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ ซื้อไปไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ พี่ขาซื้อไปไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะจ๊ะ ตรงนี้ก็เป็นที่กล่องใส่แว่นเนาะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ไฟก็เปิดติดนะคะ พี่ๆขานี่ค่ะอ๋อนี่เปิดตรงนี้ <laughs> นี่ตรงนี้ก็เปิดได้นะคะ นี่ค่ะ นี่ก็เปิดได้นะ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะพี่ๆขาภายในก็กว้างขวางนะคะสะอาดสะอ้านนะคะ รถสภาพสวยคันนี้ไมล์แค่150,000ไมล์แท้ 100% 150,000นะคะ 150,000นะคะ ไมล์แท้ 100% นะคะพี่ๆขาไมล์แท้ 100% นะคะ ตัวนี้ก็กดได้สัมผัสได้นะคะนี่ค่ะ กดสัมผัสได้ใช้งานได้ปกติเลยนะคะพี่ๆขา ไป นี่เลย ใครที่หาอยู่นะพี่ๆขาใครที่หาอยู่รถครอบครัวนะคะ สภาพสวยๆนะคะพี่ๆขามาออกรถกับน้องฝนนะคะ พี่ได้รถสวยเอาไปขับได้รถสวยเอาไปใช้งานนะคะพี่ๆขาสนใจนะคะก็สามารถติดต่อน้องฝนได้เลยนะคะ 0810932445 นะคะ 0810932445 ติดต่อน้องได้เลยนะคะ อันตัวน้องตัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยนะคะ นี่ที่แผงประตูก็สภาพคงสวยงามสภาพเดิมๆนะคะพี่ๆค่ะสภาพเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันสักนิดนึงนะคะ ห้องผู้โดยสารกันบ้างนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะพี่ๆขาก็กว้างขวางเนาะ นี่ตรงนี้ก็ ชาร์จแบตได้อุ้ย เสียบสายชาร์จแบตได้นะคะพี่ๆขา เสียบสายชาร์จแบตได้ตรงนี้เป็นนี่ power outlet นะคะ120 เอ้ย12 โวลต์120 วัตต์นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ตรงนี้ก็ ใช้งานได้ปกตินะคะ นี่ พี่ๆค่ะใครที่สนใจนะคะพี่ๆลองเปิดใจมาออกรถกับน้องฝนนะคะพี่ได้รถสวยเอาไปขับได้รถสวยเอาไปใช้งานอย่างแน่นอนมั่นใจได้เลยนะคะออกรถไปไม่ผิดหวังนะคะออกรถไปไม่ผิดหวังนะคะนี่ตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะพี่ขาใครที่หาอยู่นะคะสำหรับเจ้ารถครอบครัวนะคะ7ที่นั่งนะคะพี่ๆขาลองเปิดใจนะคะเปิดใจสักนิดนึงนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆขาติดต่อน้องฝนได้เลยนะคะ นี่ ตรงนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะคะพี่ๆสภาพสวยมากๆนะคะ หารถนะคะ ที่เอาไปใช้ในครอบครัวพี่ก็ต้องการรถดีๆนะคะรถสภาพดีนะคะ มาที่เสรีไทยได้รถสภาพดีเอาไปขับได้เอาไปใช้งานอย่างแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะได้เอาไปขับได้เอาไปใช้งานอย่างแน่นอนนี่ที่แป่งประตูนะคะนี่ค่ะ มีที่ใส่ขวดน้ำที่ใส่น้ำให้เรียบร้อยนะคะพี่ๆค่ะ มีที่ใส่อุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังสักนิดนึงนะคะ นี่ ด้านหลังตรงนี้ก็เปิดได้เลยนะคะนี่ค่ะ มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะพี่ๆค่ะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ สวยมากๆพี่ๆเอา นี่ค่ะ พี่ๆคนไหนสนใจนะคะอยากจะได้รถครอบครัวเอาไปขับนะคะอยากจะได้รถครอบครัวเอาไปใช้งานนะคะก็ติดต่อน้องฝนมาได้เลยนะคะนี่ค่ะ เม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะคะพี่ๆค่ะเม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะคะ สภาพสวยเดิมโรงงานสวยเดิมป้ายแดงนะคะพี่ๆค่ะ สวยเดิมโรงงานสวยเดิมป้ายแดงนะคะนี่ค่ะ เม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะคะพี่ๆค่ะรถไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะไมล์แท้ 100% นะคะไมล์แท้ 100% นี่ภายในกว้างขวางนะคะพี่นี่เลย เห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่ารถคันนี้สภาพสวยมากๆนะคะพี่ๆค่ะร้านนะคะของน้องฝนมีทั้งหมด3สาขานะคะสำนักงานใหญ่อยู่กรุงเทพมีนบุรีนะคะเราก็อยู่สุราษฎร์ธานี2สาขาสุราษฎร์ธานีอยู่ที่สี่แยกและอีกหนึ่งสาขาอยู่ทางไปสนามบินพี่ๆค่ะใกล้ที่ไหนไปที่นั่นแวะกันเข้ามาดูรถแวะกันเข้ามาชมรถกับน้องฝนได้เลยนะคะใครที่สนใจอยู่นะคะก็สามารถ inbox กันเข้ามาได้เลยนะคะ ไม่ว่าพี่ๆอยากจะได้รถคันไหนรุ่นไหนพี่ๆคะลองเปิดใจนะคะมาออกรถกับน้องฝนนะคะพี่ได้รถสวยเอาไปขับอย่างแน่นอนค่ะพี่คะได้รถสวยเอาไปใช้งานอย่างแน่นอนค่ะพี่ขามั่นใจได้เลยนะคะพี่ๆขาสนใจคันไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะสนใจคันไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้หารถรุ่นไหนอยู่ปรึกษาได้เลยนะคะเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านมีบริการส่งรถให้พี่ๆถึงหน้าบ้านนะคะสนใจก็ inbox กันเข้ามาหาน้องฝนได้นะคะใครที่สนใจนะคะติดต่อน้องฝนได้เลยนะคะ 0810932445 0810932445 ติดต่อน้องฝนได้เลยนะคะพี่ๆค่ะ ประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์นะคะนะหน้าร้านนี่นะคะ หน้าร้านนะคะ อยู่สี่แยกตาปานนะคะ สนใจทักกันเข้ามาได้นะคะ 0810932445 0810932445 ทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ Fortuner ปี 2020 ราคา 909,000 บาทนะคะ ประวัติดีก็ฟรีดาวน์ไปเลย ผ่อนเริ่มต้นแค่ 15,000 ตลอดสัญญานะคะ สนใจก็ติดต่อได้เลยนะคะ 0810932445 นะคะ 0810932445 นะคะ สอบถามน้ำฝนได้นะคะ รถทุกคันเรา warranty นะคะ หลังการขายรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ รับประกันโครงสร้างหลักนะคะ สนใจก็ทักกันเข้ามาได้สำหรับวันนี้น้ำฝนขอตัวลาไปก่อน คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ